ก็ส่วนยังไงถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริก็มีราคาลดพิเศษให้อยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
นกกระตั้วซีตอนนะครับ
ค่ะ
ซีตอนเนี่ยเป็นตัวที่หายากสุด แทบจะยากสุดในตระกูลของเขาเลย
ค่ะ
นกเชื่อง
ค่ะ
สามารถไปฝึกยืนคอนได้สอนพูดได้นะครับ
ค่ะ
ลักษณะเด่นเลยเนี่ยหงอนเขาจะเป็นสีพิเศษ หรือเขาเรียกปลาแซลมอน
ค่ะ
ได้รับความนิยมสูงหายากนิดนึง
อ๋อค่ะ
ตัวจะใหญ่ไปกว่านี้ไหมครับ
ใหญ่กว่านี้ไม่มากครับ แต่หัวเขาน่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นเรื่อยๆ
แต่ถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยว
ถูกลงกว่านี้อีกครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะได้ราคาพิเศษนะคะ
ช่วงเย็นๆ ถ้าไม่มีลูกค้าเดินเยอะมากเนี่ย ตัวผู้จะขึ้นมาลำโชว์ตัวเมียแล้วครับ
โอ้มาลำใช่ไหมคะโอ้ยไม่เห็นน่ะอยากเห็น
ใช่ครับ กระตั้วพันเลเซอร์นะครับจะเป็นสายพันธุ์หงอนเหลืองที่เล็กที่สุดแล้วนะครับถ้ามาจากช่องนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะรับส่วนลดไปเลย
ค่ะ
เหลือคู่หนึ่ง20,000 บาทครับ เป็นสายพันธุ์เดียวที่หางยาวครับ
ค่ะ
จะเรียกสายพันธุ์สเตลล่านะครับ ตัวนี้เป็นลูก bearded dragon นะครับ
ค่ะ
ครับ เป็นสำหรับคนที่หัดเลี้ยงสัตว์ exotic ใหม่ๆ
ค่ะ
ก็แนะนำเลย เพราะว่าเป็นตัวที่เลี้ยงง่ายนะครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Pet Ex ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้มีลูกป้อนนกแก้วมาคอ Blue and Gold นะครับ
ค่ะ
ครับ ไซส์นี้จะอายุประมาณอยู่
<laughs>
40 วัน 40 กว่าวันครับ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ ถ้าเป็นไซส์นี้จะอยู่ที่ 42,000 บาท
42,000
ครับ ต่อตัว
ค่ะ แต่นี้เรายังไม่ทราบเพศเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวรอตรวจเพศให้ครับ
ค่ะ
ยังไงทางร้านมีบริการตรวจเพศให้อยู่แล้วครับ
ค่ะโหยกำลังน่ารักเลยอ่ะ กินเก่งไหมคะเนี่ย
มื้อละ 100 ซีซีครับ
มื้อละ100 ซีซีนะคะเนี่ย
วันหนึ่ง 3 มื้อ ย่อยดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ กินเก่งใช่ไหมคะกินดูสิคะเนี่ย
ใช่ครับ
แข็งแรงนะคะเนี่ย
สมบูรณ์ครบทุกอย่างครับ
<laughs> ค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ ลูกป้อนเล็กขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับก็ตัวนี้เป็น Blue and Gold Macaw เหมือนกันนะครับ แต่ไซส์จะอยู่ประมาณ50
ค่ะ
วัน
โตขึ้นมาอีกนิดนึง
50 กว่าวันใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนยังไงถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริก็มีราคาลดพิเศษให้อยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ คู่นี้
คู่นี้จะเป็นเพศชายทั้งคู่ครับ
เอาตัวผู้ทั้งคู่
ใช่
ค่ะ
นี้ความนิยมระหว่างตัวผู้ตัวเมียครับมันมี
ไม่
ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ชอบก็เอา
ค่ะ
จะไม่ได้แบบว่ามา
อ๋อ
fix มากว่าเป็นตัวเมียตัวผู้อะไรอย่างนี้
ค่ะ แล้วราคาตัวเมียกับตัวผู้ต่างกันไหมคะนี้
จริงๆทางร้านขายไม่ต่างกันครับแต่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะต่างกันไหม
ค่ะ ค่ะ ก็คือราคาเดียวกัน
ใช่ครับ
ค่ะกำลังน่ารักเลยค่ะ ไซส์นี้ อันนี้ก็จะกินเยอะกว่าไซส์คู่เมื่อกี้ไหมคะเนี่ย
เราจะป้อนเท่ากันครับ100 ซีซีเหมือนกันเพราะว่าอาหารเขาจะหมดพร้อมกัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ป้อนรอบใหม่พร้อมกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ แข็งแรงนะคะเนี่ย
ครับ
<laughs> โอ้โหโชว์เก่ง
แรงเยอะมากครับ
ค่ะ <laughs>
ครับผมตัวนี้เป็นนกกระตั้วซีตอนนะครับ
ค่ะ
ซีตอนเนี่ยเป็นตัวที่หายากสุด แทบจะยากสุดในตระกูลของเขาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเด่นตัวนี้คือหงอนจะเป็นสีเหลืองอมส้ม
ค่ะ
หรือบางคนจะเรียกว่าหงอนสีจำปา
สีจำปาใช่ไหมคะ
นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษจะเป็นคู่พร้อมทำพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ค่ะ ขายคู่ละเท่าไหร่คะตอนนี้
คู่หนึ่งจะอยู่ที่ 160,000 บาทครับ
160,000
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้ามาจากช่องราคาก็ยังต่อรองกันได้
ได้พิเศษเลยครับครับอย่างพวกนี้ลักษณะพิเศษเลยนะครับลองสังเกตดูเพศเมียเนี่ยตาเขาจะแดง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ตัวริม เนี่ยค่ะ ตัวเมีย
ตาจะแดงมากครับ
ตาสีแดง
ตัวผู้ตาก็จะเป็นสีดำนะครับ
ค่ะ สังเกตได้จากตรงนี้เลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
คือถ้านกอายุดีๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจเพศให้ลูกค้าเลย
ค่ะ
ก็คือจะเห็นชัดเจนว่าสีตาเขาคนละสี
อ๋อ ดูจากตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
เวลาออกลูกอะครับมันกี่ตัวครับผม
ส่วนใหญ่ซีตอนที่เพาะกันในบ้านเราลูกจะออกประมาณอยู่2ตัวครับ
อ๋อ ได้ประมาณ 2
ไข่ทีละ2 หรือ3ใบ
ค่ะ
ไม่เยอะมากทำให้หายากมากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเยอะมาก
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นกระตั้วมอลคันนะครับเป็นนกเชื่อง
ค่ะ
สามารถไปฝึกยืนคอนได้สอนพูดได้นะครับ
ค่ะ
ครับ ลักษณะเด่นเลยเนี่ยหงอนเขาจะเป็นสีพิเศษหรือเขาเรียกปลาแซลมอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สีสวยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้จะได้รับความนิยมหน่อย เยอะมากครับ
ค่ะ
พวกนี้เชื่องแล้วก็สอนพูดได้นะครับตัวนั้นสามารถเอาออกมาจากกรงเล่นได้เลยนะครับ
อ๋อเชื่องใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะตัวนี้
ตัวนั้นจะเป็นเพศเมียครับ
เพศเมีย
ครับผม
อายุเท่าไหร่นะตัวนี้
ตัวนั้นอายุประมาณ3ปีครับ
อ๋อ ประมาณ3ปี
ครับ
ราคาล่ะคะ
ราคาก็จะอยู่ที่ 75,000 บาทครับ
75,000 นะคะ
ครับ
นี่มีอีกหนึ่งตัวค่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นมาสคอตของทางร้านครับ
ค่ะ เชื่องสุดๆไหมคะเนี่ย
เชื่องสุดๆครับส่วนใหญ่ใครไปใครมาก็จะมาเจอน้องตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ชื่อน้องคิดแคทนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้พูดเก่งขี้อ้อน
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นนกโชว์ของทางร้านไม่ได้ขาย
ค่ะเฮ้ย
ป๊าป๊าครับกันแล้ว ตัวนี้พูดได้ครับ
<laughs> ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะพูดไหม ต้องดูอารมณ์เขาด้วย
อารมณ์ค่อนข้างจะหงุดหงิดครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้ออกตั้งแต่เช้า
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ พูดอะไรได้บ้างนะคะ
ตัวนี้จะป๊าป๊าครับแม่ครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ครับผมก็จะได้หลายอย่าง
ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเลย เงียบเลย
สตันอยู่ครับไม่เคยเจอบูโกตัวนี้
<laughs> นิ่งเลย ตัวนี้ไม่ขายนะคะเป็นตัวโชว์
ครับผมครับแต่เรามีลูกนกขายนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกกระตั้วพันเลเซอร์นะครับจะเป็นสายพันธุ์หงอนเหลืองที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะพิเศษเนี่ยตรงนี้เขาเนี่ยช่วงบริเวณแก้มแล้วก็ตัวเนี่ยจะเป็นสีครีมเป็นเหลืองอ่อนไปหมดเลยทั้งตัว
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก
ใช่ครับเป็นกระตั้วที่เล็กที่สุดตัวนี้
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะตัวนี้
ตัวนี้อายุประมาณ5 เดือนครับ 4-5 เดือน
4-5 เดือนใช่ไหมคะแต่ทราบเพศหรือยังคะนี้
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ
เพศผู้
ครับ
ค่ะ ราคาตอนนี้เป็นไงคะ
ตัวนี้จะราคาพิเศษครับเพราะว่าน้องมีตำหนินิดนึง
ค่ะ อ่า
ครับคือนิ้วเขาจะพับไม่ได้พับออกไปข้างหลัง
อ๋อ ค่ะ
เขาจะพับมาข้างหน้าตอนเด็กๆเขายืนในรังแล้วคือนิ้วเขาล็อกไป
อ๋อ อ๋อ ขาเขาตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
นิดนึง ค่ะ
เราก็จะขายอยู่ที่ 40,000 ครับตัวนี้
ค่ะ
จากปกติราคาเต็มก็อยู่ประมาณ 65,000
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็น้องมีตำหนินิดนึงก็ลดไปนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับลดไปครับ ถ้ายังไงมาจากที่ช่องมีราคาพิเศษลงอีก
ค่ะ
ครับ ครับผมตัวนี้เป็นนกแก้ว Blue Head Pionus นะครับครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นลูกนกสามารถเอาไปสอนพูดได้นะครับตัวนี้
ไม่เคยเห็นนกตัวนี้
จะหายากครับ
ใช่ ไม่เคยเจอเลย
ใช่
ค่ะ ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงคะนี้
ไม่ต่างจากอเมซอนเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
มีความน่ารักคล้ายๆไค
พูดได้ไหมคะ
พูดได้ครับ
ค่ะ แล้วฝึกบินอะไรได้ไหมคะนี้
ฝึกบินได้ไหมได้ครับตัวนี้มีคนเอาไปฝึกบินอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้แบบได้รับความนิยมสูงหายากนิดนึง
อ๋อค่ะ
ตัวจะใหญ่ไปกว่านี้ไหมครับ
ใหญ่กว่านี้ไม่มากครับแต่หัวเขาน่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะเนี่ยดูตรงหัวเขาเนี่ยค่ะนี่ค่ะ แสงไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะเนี่ย ตรงหัวเขาจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ อันนี้ลูกนกไหมคะ
นี่เป็นลูกนกครับ3 เดือน
3 เดือน ทราบเพศหรือยังนะคะ
ตัวนี้เป็นเพศชายเหมือนกันครับ
ค่ะ ราคาเขาแพงไหมคะนี้
<laughs> ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทครับ
25,000 นะคะ ดูสิคะเนี่ยเขาเชื่องอยู่นะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ ปกติไม่ค่อยเห็นนะคะเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอในตลาดเท่าไหร่
ค่ะ ลักษณะเด่นเขาคือยังไงคะเนี่ย
คือเป็นนกแก้วสีเขียวแล้วหัวตรงนี้เขาจะกลายเป็นสีน้ำเงินหมดเลยทั้งหัว
ค่ะ ถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเข้มขึ้นไปอีก
ค่ะ
นี่ยังถือว่าสียังซอฟต์ลงมากครับ มันจะเป็นน้ำเงินอมม่วงไปเลย
อ๋อ ค่ะสักประมาณอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มชัดกว่านี้
ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 7-8 เดือนถึงจะเริ่มชัดขึ้นแต่ถ้าทางที่ดีคือปีหนึ่งไปแล้วนะครับสีจะแบบ
ค่ะ
ฉูดฉาดมากกว่านี้อีก
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียเขาราคาต่างกันไหมคะนี้
อันนี้ทราบมาแว่วๆว่าตัวเมียจะแพงกว่าครับ
ค่ะ ตัวเมียจะแพงกว่านะคะนี้
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่นะคะตัวนี้
25,000 บาท
25,000นะคะ
ครับตัวนี้เป็นนกกระตั้วดำโกไลแอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเพศเมีย
อ๋อ ตัวเมีย
ใช่ครับ
อายุสักเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ประมาณ3 ปีกว่า4 ปีแล้วครับ
ค่ะ ราคาเป็นไงคะตอนนี้
ตัวนี้เราจะเปิดหน้าร้านอยู่ที่130,000ครับ
130,000
ใช่ครับผม
ค่ะ แต่ถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยว
ถูกลงกว่านี้อีกครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะได้ราคาพิเศษนะคะแจ้งทางร้านนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแสบครับ
อัน ค่ะ <laughs> อ่า
พอดีหางผมเพิ่งเอาออกไปหางเขาเสีย
ค่ะ อ๋อ
เราก็ให้เอาหางออกแล้วเพื่อที่จะรอให้ขึ้นใหม่จะสวยกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แสบยังไงคะ ดื้อเหรอคะ หรือว่ายังไง
แหกกรงประจำครับตัวนี้
โอ้ ค่ะ
ดาราเจ้าประจำหลุดอยู่ตัวเดียว
<laughs> หลุดอยู่ตัวเดียวใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ซนมากใช่ไหมคะเนี่ย
เขาดุไหมครับตัวนี้
ถามดุไหมอะครับก็ดุครับ
ดุไหม อ๋อ ก็ไม่เหมือนไม่เชื่องแล้วใช่ไหมอันนี้
ไม่เชื่องครับสำหรับคนที่จะไว้รอไปทำพันธุ์อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ เอาไว้ทำพันธุ์
ซึ่งกระตั้วสายพันธุ์นี้ตัวเมียเขาค่อนข้างจะหายาก
โอ้เนี่ยค่ะ ดูสิคะเนี่ย หายากใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ถึงต่อให้แบบว่ามันจะไม่สวยมากก็จะได้รับความนิยมเพราะว่าเขาเป็นเพศเมีย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่านานๆเราก็จะเจอสีดำแบบนี้ทีนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้เจอตลอดนะคะนี้
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่พอมามันก็จะมีลูกค้ามารับไปก่อนจะหมดไม่ทันได้โชว์
ค่ะ ค่ะ โอ้เขาแข็งแรงมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
แข็งแรงมากครับ ตัวนี้เป็นนก Bird of Paradise นะครับ
ค่ะ
แต่เป็นสายพันธุ์ Greater ครับผม
ค่ะ
ครับ ลักษณะเด่นเลยตัวนี้นะครับ ตัวผู้จะมีสีสันสวยงามและสามารถเต้นรำเพื่อเกี้ยวพาราสีตัวเมียได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในคลิปที่กำลังเห็นอยู่นี่คือตัวนี้จะเป็นเพศเมียธรรมชาติของนกชนิดนี้
อ๋อตัวนี้ ค่ะ
ผู้หญิงเป็นคนเลือกคู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ผู้หญิงจะเลือกคู่เอง
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นนกสายพันธุ์อื่นก็เหมือนตัวผู้ไปเลือกตัวเมีย
อ่า ใช่ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะเนี่ย
นกประมาณ4 ปีแล้วครับ
อ๋อ ประมาณ4 ปี
ใช่ครับ ครับผมตัวนี้ลักษณะเด่นเลยก็คือตัวผู้นะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างทางหน้าร้านเนี่ยช่วงเย็นๆถ้าไม่มีลูกค้าเดินเยอะมากเนี่ยตัวผู้จะขึ้นมาลำโชว์ตัวเมียแล้วครับ
โอ้มาลำใช่ไหมคะโอ้ยไม่เห็นน่ะอยากเห็น <laughs> อ๋อ
ใช่ครับ <laughs> ทางร้านถ่ายคลิปไม่ทันสักทีครับ
ค่ะ อ๋อเขาจะขึ้นมาลำเลยเหรอคะ
ใช่ครับเขาก็จะเกี้ยวตัวเมียไปครับ
ค่ะ อายุเขาพอๆกันไหมอันนี้
พอๆกันครับตัวล่างเนี่ยนิวเลี้ยงมาตั้งแต่สียังไม่ออกเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือ
อยู่ที่ฟาร์มนานมาก
อันนี้เขาเป็นคู่กันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคู่กันตัวผู้ตัวเมีย
เขาเคยให้ลูกไหมคะนี้
ยังไม่เคยเพาะครับเพราะว่าเพิ่งจะเอาตัวเมียเข้ามาเจอกับตัวผู้
อ๋อค่ะ
ประมาณได้เดือนกว่า
ค่ะอ๋อ
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็โดยรวมปกติแล้วก็เข้าคู่กันดีแล้วครับ
งั้น ค่ะงั้นก็น่าลุ้นที่จะได้ลูกไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าในไทยมีการเพาะพันธุ์ได้แล้วครับสายพันธุ์นี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นกตระกูล Bird of Paradise ในประเทศไทยอ่ะเพาะได้เกือบหลายตัวแล้วครับ
ค่ะ อ๋อแต่เราก็ยังไม่เคยเพาะได้ใช่ไหมอันนี้
ครับผมอันนี้ทางฟาร์มยังไม่ได้ทำการเพาะพันธุ์เลยครับ
ค่ะ อ๋องั้นเดี๋ยวรอลุ้นคู่นี้นะคะ <laughs> ขอให้ได้นะคะ
ใช่ครับ
<laughs> ราคาคู่ละเท่าไหร่คะนี้
คู่หนึ่งอยู่ที่ 120,000 บาทครับ
คู่ละ120,000นะคะเขาเรียกสีอะไรนะอันนี้
ครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เกตเตอร์ครับผม
สายพันธุ์เกตเตอร์
ครับผมเกตเตอร์
ค่ะ
Bird of Paradise
ค่ะ
ครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นไซส์พิเศษนะครับ ก็คือเป็นกระตั้วโมลคันพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เคยผ่านการให้ลูกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
สามารถนำไปเพาะพันธุ์ เพื่อสร้างรายได้หรือว่าเพื่อเลี้ยงดูเล่นได้ต่อไปเลยครับ
ค่ะในนี้มีตัวผู้ตัวเมียเหรอคะ
จะ ในนี้จะมีตัวผู้2ตัวตัวเมีย2ตัวครับ
ค่ะ
เราสามารถดูได้จากรหัสห่วงขาเขาได้ นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคู่กันนะคะก็ขายเป็นคู่
เป็นคู่กันครับ ใช่ครับตรงนี้จะขายเป็นคู่ครับและนกค่อนข้างจะมีขนาดที่
ค่ะ
oversize จะเป็นไซส์ใหญ่มากสำหรับนกกระตั้วโมลคันทั่วไป
ค่ะ อายุประมาณสักเท่าไหร่นะเนี่ย
พวกนี้อยู่ประมาณ6ปีแล้วครับ 6-7 ปี
6-7 ปีให้ลูกแล้ว
ใช่ครับเป็นนกเคยไข่หมดแล้วครับ
ค่ะขายคู่ละเท่าไหร่คะนี้
ถ้าอย่างนี้อยู่คู่ละ 100,000 บาทครับ
คู่ละ100,000นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ดูสิคะ <laughs>
ครับผมตัวนี้จะเป็นนกกระตั้วไททันนะครับ
ค่ะ
สำหรับบ้านไหนที่มีลูกชายแล้วมาสู่ขอลูกสาวได้นะครับ
อ๋อ
ลักษณะเด่นของตัวนี้เลยคือเป็นนกที่อายุเยอะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะสมบูรณ์
ค่ะ
อายุตัวนี้ไม่ต่ำกว่า6ปีครับตาแดงมากสามารถนำไปทำแม่พันธุ์ได้เลย
ค่ะ
ครับผม
ระหว่างตาแดงกับตาดำอะครับมันอันนี้คือราคาด้วยเหรอครับหรือไง
คือ ไม่ครับถ้าตาดำเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
แต่ถ้าเกิดในนกเด็กที่อยู่ประมาณปี2ปีเนี่ย
ค่ะ
อย่างข้างบนเนี่ยครับจะเป็นนกประมาณ3ปี
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
จะเป็นตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวครับ
อ๋อตาแดงกับตาดำ
อย่างเงี้ยจะยังไม่พร้อมทำพันธุ์ตาแดงเหมือนกันแต่จะไม่จัดเท่าตัวข้างล่างครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ แล้วราคาล่ะคะถ้าข้างบน
ราคาถ้าเป็นคู่ข้างบนเนี่ยครับคู่หนึ่งอยู่ 75,000 บาทครับ
ค่ะคู่ละ75,000
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตัวข้างล่างนี้ล่ะคะน้องสวยๆเนี่ย
ถ้าเป็นตัวข้างล่างเนี่ยครับพร้อมไปทำพันธุ์เลยจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนราคาก็คือต่อรองกันได้เลยครับตัวนี้
ตาเขาสีแดงมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อรองได้และยิ่งมาจากทางช่องเรามีส่วนลดพิเศษเพิ่มให้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตาแดงนี่คือสมบูรณ์ที่จะทำพันธุ์ใช่ไหมครับความหมาย
เป็นแสดงถึงนกมีอายุค่อนข้างจะพร้อมในการให้ผลผลิตแล้วครับ
เป็น ค่ะแล้ว
จะเป็นตัววัดจริงๆเนี่ยตาสีแดงเนี่ยจะเป็นแทบจะเป็นตัววัดอายุของนกกระตั้วได้เลยครับ
ค่ะ
ยิ่งแดงจัดๆแบบนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นนกที่อายุดีมาก
ค่ะ
ใช่ครับพร้อมไม่ทำพันธุ์ได้เลย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นนกแก้วอิเล็กตัสนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นนกที่โตมาจากลูกป้อนนะครับก็คือสามารถไปสอนพูดได้ แต่อิเล็กตัสเนี่ยเราแนะนำลูกค้าอยู่แล้วว่าหนึ่งเขาพูดเก่งแต่เขาจะไม่เชื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โตมายังไงเขาก็กัดเราอยู่ดีนะครับ
<laughs> คู่นี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
นกอายุอยู่ประมาณ6 เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนนะคะอันนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงคะราคา
ราคาขึ้นขึ้นลงลงมากครับอิเล็กตัสนะครับแต่ส่วนคู่นี้จะขายอยู่ที่
ค่ะ
25,000 บาทครับ
ค่ะ คู่นี้ก็ 25,000 นะคะ
ใช่ครับแต่ถ้ามาจากช่องนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะรับส่วนลดไปเลย
ค่ะ
เหลือคู่หนึ่ง20,000 บาทครับ
อ๋อ เหลือคู่ละ 20,000 นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นนกแก้วโนรีนะครับเป็นสายพันธุ์เดียวที่หางยาวครับ
ค่ะ
จะเรียกสายพันธุ์สเตลล่านะครับตัวนี้
ค่ะ
ครับผมสีจริงๆถ้าโดนแดดเนี่ยตัวตรงสีดำๆเนี่ยจะออกเป็นสีอมม่วงครับ
ค่ะ
ครับผม ลักษณะเด่นเลยคือตัวนี้หางยาวเป็นพิเศษแต่ตอนนี้หางเขากำลังผัดอยู่จะเป็นสายพันธุ์เดียวของโนรีที่มีหางยาวที่สุดครับ
ค่ะ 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 แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ยาวมากใช่ไหมคะนี้
ยังไม่ยาวมากครับเพราะว่ายังเป็นนกรุ่นๆกันอยู่เลยครับกำลังผัดขน
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียไหมคะคู่นี้
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ค่ะ
ครับ
ขายคู่ละเท่าไหร่คะนี้
คู่นึงจะอยู่ที่ 45,000 บาทครับ
ค่ะ คู่ละ 45,000 นะคะ
ใช่ครับ ครับผมตัวนี้เป็นลูก bearded dragon นะครับ
ค่ะ
ครับ เป็นสำหรับคนที่หัดเลี้ยงสัตว์ exotic ใหม่ๆ
ค่ะ
ก็แนะนำเลยเพราะว่าเป็นตัวที่เลี้ยงง่ายนะครับ
ค่ะ
สามารถทานผักได้หรือจะเป็นพวกจิ้งหรีดตัวเล็กๆได้ครับ
ค่ะ ปกติจะเจอแต่นกนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้มาเจอด้วย
นี้ส่วนใหญ่ก็ที่บ้านก็จะมีเป็นเพาะไว้บ้างอะไรบ้างครับเป็นของเลี้ยงเล่นแล้วก็
ค่ะ
เราเพาะได้ผลผลิตมาก็จะมาอยู่หน้าร้านครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ของจากที่ฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับที่ฟาร์มเพาะเองครับ
เองใช่ไหมคะนี้ ค่ะ ราคาตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ทางร้านขายอยู่ตัวละ450 บาทครับ
ตัวละ 450 ทุกตัวเลือกได้เลย
ทุกตัวเลือกได้เลยครับ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีอีก มีเยอะนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นสีรวมๆกันเหรอครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นม็อบรวมๆกันครับเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดพ่อแม่ไว้ก็คือเราเลี้ยงรวมๆกันไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ย นี่ซูมใกล้ๆเลยค่ะนี้ นี่ตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวจะออกสีแดงๆหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันแล้วครับ
ค่ะ ร้านคือเปิดทุกวัน ถ้าออกมาจาก JJ Mall ประตู 3
ก็คือเดินตรงมาเกือบสุดทางเจอร้านเลยจะมีนกกระตั้วร้องดังๆครับ
ค่ะ ร้านก็คือสามารถส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับผมสามารถส่งต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ เพจหรือว่า Facebook ให้ลูกค้าติดตามก็คือ
ครับผม Pet Ex ครับ
ค่ะ Pet Ex นะคะ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจนกนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ติดต่อสอบถามกับทางร้านอีกทีนะคะ ทางร้านก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ได้ครับ ใช่ครับ
ถ้าแจ้งจากช่องครอบครัวโอริพากินพาเที่ยว ทางร้านก็จะมีราคาพิเศษให้นะคะ คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านPet Ex กันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย